ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการซื้อขาย ตลาดนัดงัวควายบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ครับช่วงเช้าๆครับเดี๋ยวเฮาไปสอบถามราคางัวควายพร้อมๆกันครับเชิญครับ ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งงัวลูกแรกกันครับเดี๋ยวอ้ายไส้เล่าห้องไว้หลายบันไดครับนี่โอ้เป็นตาเลี้ยงครับเป็นลูกแม่พร้อม
32
อ้ายไส้สวัสดีครับผม
ครับ
เอาไอ้ไส้ห้องไว้หลายบันไดครับ
ไป3ห้อง3 12ครับ
เอา32,000เนาะครับเนาะโอ้ตัวงามเป็นตาเลี้ยงครับนี่ครับความสูงเพิ่นเท่าไหร่นี่ไอ้
ประมาณ130นี่ครับ
130เนาะครับเนาะโอ้แม่ราคานี่ก็พอฟังครับผม
หางกระเงาทอดดินมา
โอ้ยเบิ่งคือหางลามดีเลยครับผมจนลากพื้นเนาะครับเนาะ
ท่านล่างท่านสวยครับ 135ตัวนี้
โอ้เบิ่งลูกก็เป็นลูกตัวแม่ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับไอ้
ลูกเขา3 เดือนครับ
ลูก3 เดือนนะครับเนาะโอ้
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลเนาะ32,500เนาะไอ้เนาะ
แม่น
ครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับไอ้
087ครับ
087ครับ
426
426ครับ
4977ครับ
4977ครับเอาฝากพี่ฝากหมอ
ลูกแรกครับม้วนลูกแรก
เอางัวลูกแรกเนาะครับเนาะ
ง้วนบ้านเฮานี่ล่ะบ่วันไหนจะได้ขัดสีวันยังดอกเอา
โอ้เอางัวธรรมดาเนาะมันหนาฝนเนาะไอ้เนาะเอาพิจารณานำกัน
แม่นครับ โอ้ฝน พายุเขาว่าหันดี
โอ้ยพายุกับเขาเบิ่งงัวกับเจียกต้มออกลอกเทิงขี่ออกลอกครับ
หางงามครับท่านล่างกันยังดอก
แต่ว่าหางนี่ลามดีโพดครับนี่ครับราคานี่พ่อเป็นตะเลียงครับเอาฝากพี่น้องเฮา ไว้จักคูนะครับนี่แม่ลูกครับผม
แม่ เลี้ยงง่ายง้อนบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับขอบคุณครับไอ้ครับครับมาเบิ่งงัว อีแม่น้อยครับมื้อนี้ครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่มาจากตัวครับมื้อนี้ครับ
มาสามตัวจ้า
มา 3ตัวนี่ที่แม่ตัวแรกนี่ครับนี่
ค่ะขาย
แม่ลูกวะนี่
ตัวนั้นขายหนึ่งอะค่ะขายลูกมันแล้ว
โอ้ลูกขายแล้ว
จ้ะ
บัดนี้ค่าแม่หลายบันไดครับนี่ครับ
แม่มันเหลืออยู่35ค่ะ
โอ้แม่35,000นะครับเนาะ
ท้องแล้วค่ะท้องสาม
ท้องอีกนะครับนี่35,000ครับเครื่องดำเนาะแม่เนาะ ปลายหูออกโบดบ่แม่ ครบสุยางเนาะครับ มีตำหนิมีหยังบ่แม่ บ่มีครับนี่เอาฝาก งัวเป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ ตัวเป็นตัวใดล่ะแม่ โอ้ลูกเถิกนี่ขายแล้วเนาะครับเนาะ
แม่จ้ะ
โอ้ลูกแม่ขายกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังอีแม่มันครับแต่ว่าแม่ท้องอยู่นะครับแม่เพิ่นท้องได้จักเดือน
3 เดือนค่ะ KF31
ท้อง3 เดือน KF31 มีใบมีหลอดเนาะแม่เนาะ
จ้านี่
เอาคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
064
064ครับ
059
059ครับ
7202
7202ครับแม่น้อย
แน่นอน
บ้านใดครับ
บ้านบ่อจ้ะ
แม่น้อยบ้านบอกวดสิงมีเฮาเนี่ยครับอยู่ไกลอยู่ไกลมีบริการรับส่งอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาบ่มีตำหนิบ่มีทกมีถอนรับประกันสุยางครับผมเอางัวแม่นี่โอ้ยเครื่องก็ ดำครับหูก็ออกโบดครับ ติดท้องไว้3 เดือนครับ ท้อง KF31 เนาะแม่เนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมสำหรับตัวนี้ครับอีนี่ว่าหลายปานใดนี่แม่
22,000ค่ะ
อีนี่ราคา22,000โอ้มาตาดำดีใช่ไหม โอ้ตาดำๆครับนี่ครับ อ๋อเครื่องกระดำเนาะแม่เนาะ โอ้ครบสุยางครับนี่ครับ ราคา22,000ครับนี่ครับของคุณแม่น้อยบ้านบ่อ เอาท่านใดสนใจกับเบอร์โทรที่คุณแม่เราให้ไว้นะครับมื้อนี้แม่เราเอามา3ตัวครับนี่ครับ โอ้เป็นตาเลี้ยงเนาะแม่เนาะตาดำๆซะ โอ้ยสีเข้มครับ เอาราคา22,000ครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้เบอร์โทรของอีแม่น้อยเนาะครับเนาะบ้านบ่อที่เราให้ไว้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับผม
อีพ่อเอามาจากตัวครับมื้อนี้ครับ
เอามาสามครับ
เอามา3ตัวเดี๋ยวไปเบิ่งงัวน้ำกันครับ โอ้อีไงนี่ว่าหลายปานใดพ่อ
เจ้าสีห้อง
โอ้ย24 24,000เนาะพ่อเนาะราคาห้องต่อรองได้บักหลายเนาะพ่อโอ้ท่านใดมักสนใจมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ อีพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับผม
เปิดโทษบ่มีหรอก
เบอร์โทรบ่มีถ้าสมมุติว่าเกษตรกรมักนี่สิให้มาถามใส่จังสิได้ครับสิติดต่อทางใดจังสิได้พ่อ
ถามบ้านนี่ล่ะ
อยู่บ้านใดพ่อ
บ้านโน่น
บ้านโน่นอำเภอซ้ำสูงครับ
ซ้ำสูง ถามไปเขาไปพ้นถามไปก็หูจักวัดซื้อพอ
ซื้อหยังบ่พ่อ
สวัย
พ่อสวัยเนาะห้อยสวัยเนาะพ่อเนาะ โอ้ครับ เอาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เอามา3ตัวเนาะพ่อเนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับอีกตัวหนึ่ง
คู่นี้อยากได้37
เอาคู่นี้แม่สาวน้อยเนาะพ่อเนาะพร้อมผสมไปพ่อ
ตัวนี้ผสมหรอครับ
โอ้ตัวน้อยๆนี่ผสมแล้วเนาะครับ คู่นี้ว่าหลายปานใดก็พ่อ อยาก 37,000นะครับเอาพี่น้องท่านใดสนใจ สามารถติดต่อพ่อเราได้นะครับบ้านนี้หยังอีกว่าพ่อย้ำจักหน่อย
บ้านโน่นบ้านโน่น
บ้านโน่น
ตำบลบ้านโนน
ตำบลบ้านโนนอำเภอซำสูงเนาะครับเนาะ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นสามารถเข้าไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่หลายตัวบ่ก็นี่บ่พอ
หลายครับ
เป็น10เป็นเศร้านะครับเอาอยากไปเบิ่งนะครับเนาะเอาละครับ
สีแดงสีดำ
สีแดงสีดำมือนี่มา3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาให้โชคๆมันๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อว่าหลายปานใดนี่คู่นี่พ่อ
ตัวนั้นว่าจะได้19ตัวนี้จะได้ 11,000
โอ้ตัวน้อยนี่10,000เนาะครับเนาะ บักผูน้อยนี่10,000นะครับ
ตัวนั้น
ตัว บักเถือก ครับบักเถือกกลางๆนี่บักเถือกกลางๆนี่ห้องไว้19เนาะพ่อเนาะ19,000นะครับเนาะเอาท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวอยากให้อีพ่อฝากเบอร์ไว้จักหน่อยนะครับคุณพ่อเบอร์ใดครับผม
098
098ครับ
196
196ครับ
2350
2350ครับพ่อหยังนอ
รอด
พ่อรอดนะครับตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น อยากได้ไปหาอยู่คอกอยู่บ้านได้เนาะพ่อเนาะ
อยู่บ้านได้อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านก็
โรงเรียนอุดมพัฒน์
อยู่บ้านอยู่โรงเรียนอุดมพัฒน์นะครับติดกันครับ ข้างโรงเรียนอุดมพัฒน์นะครับเอาตัวนี้อยากได้11ครับนี่10,000นี่ครับโอ้เป็นแต่เอาไว้พ่อเนาะส่วนตัวนี้ห้องไว้19นะครับเอาต่อรองได้เนาะครับเนาะ ใกล้ไกลมี
อยู่3-4 ตัวอยู่หัน
เอาใกล้ไกลมีบริการส่งบ่พ่อ
มี
มีเนาะครับเนาะ
มัดรถมี
เอารถมีบริการส่งครับถกถอนนี่สามารถ
กันขึ้นได้
ประกันขึ้นได้สุยางครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเลิศครับครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผม พ่อราคาตัวนี้หลายปานใดครับพ่อครับ
ตัวนี้20,000
20,000ที่พ่อครับนี่ โอ้ได้ลูกไปพ่อนี่
บัว
แม่สาวบ่ครับ
แม่สาว
แม่สาวราคา20,000ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพิจารณานำกันครับ คุณพ่อฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับเบอร์ใดครับพ่อครับ เอาช่วงอีพ่อหาเบอร์โทรอยู่นี่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันนะครับนี่ครับคืนจักเทียไปนี่พ่อ
เพราะฉะนั้นผมก็ซื้อมา
โอ้คุณพ่อซื้อมาขายไปเนาะพ่อเนาะ
094
094ครับคุณพ่อครับ
276
276ครับพ่อ
1740
1740ครับพ่อหยังเนาะครับ
พ่อตา
พ่อตาเนาะครับเนาะเอาพิจารณานำกันนะครับแม่สาวราคา20,000ครับ มีถกมีถอนมีหยังบ่พ่อตำหนอกตำนี้ตำนี้บ่มีครับผม เอาอยากได้สามารถโทรสอบถามคุณพ่อได้เลยครับผมครับสวัสดีครับเอามาเบิ่งงัวผูนำกันเนาะครับเดี๋ยวมาสอบถามไอ้ไส้เราเบิ่งก่อนครับไอ้ไส้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไอ้ตัวนี้ว่าหลายบันไดเนาะราคาครับ
ผมห้อง 15,500ไหมครับ
เอา15,500ครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับตัวผู้ห้าอยากได้ ไปใส่การใส่งานนี่ครับเป็น มีเนื้อมี หนังดีครับนี่ครับโอ้ตัวผู้เป็นตะเอาตัวละเนาะไอ้เนาะ โอ้ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
พอได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเอา
แถวบ้านตรงพี่ครับ
แถวบ้านส่งพี่มี100 กิโลบ่ไอ้100 กิโลแรกมีบ่
บ่ถึงขนาดนั้น
บ่ถึงขนาดนั้นเนาะไอ้เนาะ เอาอยากให้ไอ้ไส้เราฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยเนี่ยไอ้
064ครับ
064ครับผม
714
714
9310ครับ
9310ครับไอ้หยังเนาะครับ
ไอ้กว้างครับ
เอาไอ้กว้างฝากไว้ฝากพี่ฝากน้อง
พ่องเนี่ยอยู่น้ำพ่องเนี่ย
เอาอยู่น้ำพองใกล้ๆเฮาสามารถส่งฟรีเนาะไอ้เนาะ
ผมครับ
ครับผมขอบคุณครับไอ้ครับคือเป็นตาสั่งแท้เนาะไอ้ซื้อมาหลายปานใดนี่ครับไอ้
9,500ครับผม
โอ้ย9,500ไอ้ไส้ที่เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ติ
เอาไปเงี้ยแม่พันธุ์ครับ
โอ้ยคือเป็นตาสั่งแท้เนาะ กันหามีคนมักน้ำนี่เพิ่นซื้อต่อเฮาได้บ่เนาะ
ได้ครับผม
เอาโอ้ยเป็นตามักน้ำอยู่ครับนี่
15,500นะครับ
15,000เอาไอ้ฝากไว้เบอร์ไว้ในจักหน่อยเนี่ย
83ครับ
083ครับ
71
เท่าไหร่ครับ
671
671ครับ
8850
8850ครับเอาถ้าผู้ใดมักน้ำแบบนี้ครับนี่โอ้เป็นตะเลี่ยงครับนี่ราคานี่ครับ มีบริการหญ้านะครับส่งพร้อมนะครับเย้สอบถามเนี่ยถุงละเท่าใดครับนี่
ถุงละ25จ้ะ
ถุงละ25 บาทแม่นหญ้าหยังครับ
งาน
หญ้าเนเปียนี่ครับ ถุงละ25 บาทพ่อซื้อนะครับเนาะ อยู่ตลาดนัดบ้านคำบงนะครับ มีบริการ ขายหญ้านะครับสำหรับท่านใดมาที่ยังบ่มีหญ้ากินนะครับ มื้อนี้ คุณพี่เอาหญ้ามาขายพร้อมนะครับ โอ้ เดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งน้ำกันครับว่าแม่นหญ้าอีหยังครับ โอ้หญ้านี่เปียครับนี่ครับ นี่เปียปากช่องซับนะครับ สอบละ25 บาทครับนี่ครับ โอ้ท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งได้ครับ โอ้นี่ครับอีก บริการหนึ่งครับสำหรับหญ้านี่เปียซับมื้อนี้ พี่สาวคนมาขายอยู่ตลาดนัดนะครับบ้านคำบงนะครับถุงละจักบาทครับพี่
ถุงละ30จ้ะ4 ถุง 100
4 ถุงร้อยนะครับอันนี้เป็นหญ้ายังครับผม
เป็นยาในเกียร์
หญ้านี่เปียซับนะครับโอ้ยท่านใดสนใจหรืออยากสั่งนะครับสามารถ มีส่งบ่ถ้าอยู่ใกล้ๆเฮาครับผม
อยู่ขอนแก่นมาแต่ใกล้ๆบ้านนายส่งได้อยู่
ส่งได้เนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
0803184431
เอาครับผมนี่คือเบอร์โทรนะครับสามารถโทรสอบถามได้หรืออยากได้นะครับก็โทรมาจองก่อนก็ได้เนาะครับเนาะอยู่ใกล้ๆก็สิส่งให้ฟรีอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาครับฝากพี่น้องไว้เด้อครับเด้อครับผมสวัสดี เอาเดี๋ยวมาสอบถามราคา กล้วยตัวน้อยๆนะครับผูนะครับโอ้ราคาเป็นหลายบันไดนะครับเดี๋ยวสอบถามไอ้ไส้เราเบิ่งครับผม ไอ้ไส้สวัสดีครับ ไอ้ราคาหลายบันไดครับ
ว่า15,700
เอา15,700นะครับ15,700นะครับเอาสามารถต่อรองได้เด้อครับเนาะ โอ้กล้วยเถือกหน่อยนะครับ <laughs> เอาไว้ถ้าไปจับสัตว์เนาะครับเนาะ หรือเลี้ยงไว้สำหรับคนขี้เหงาเอาไปประจำคอกประจำรัก ดีก็ซื้อเครื่องตัดหญ้าเนาะ
ครับแมนครับ
<laughs> โอ้เพิ่นคือสิกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับมีเบอร์โทรป่ะครับผม
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดครับผม
062
ครับ062ครับ
838
838ครับ
ครับ 99946
9946นะครับเอาฝากพ่อแม่พี่น้อง
บ่ลืมข้าว
เกษตรกรไทยเฮาผู้อยากได้กล้วยผูนะครับไปจับสัตว์ครับผมขอบคุณเอาเฮามาเบิ่ง กล้วยเป็นตะเลียงอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับอ้าวแม่ดอนครับเดี๋ยวเฮามาสอบถามไอ้ไส้เราเบิ่งครับคือเป็นตะเลียงได้นะครับสวัสดีครับไอ้ไส้ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยไอ้ไส้ ซื้อหยังไปจังไดแนะนำตัวจังน้อยนะครับเนาะ
ห้อยอ้วยครับห้อยอ้วยน้ำพอง
โอ้ยห้อยอ้วยน้ำพองครับนี่ครับเอาพึ่งมาพ่อตัวจริงครับมือนี้เอามาจากตัวครับไอ้มือนี้
เอามาสองขายหนึ่งแล้วครับ
เอามาสองไปแล้วหนึ่งครับเอาพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนามือนี้มาพ่อ ข้วยดอนเป็นตะเลียงอีกตัวหนึ่งครับผมคามันหลายบันไดเนี่ยไอ้
35,000ครับ
ห่วย ราคาค
ราคาตลาด
ือเป็นตะฟังแท้ละบาทนี่
ผม
แม่ราคา35,000พี่น้องเฮาเอ้ยบาทนี่
ครับ
มาเบิงเอานะครับเดี๋ยวเบิงแข้งเบิงขาใกล้ๆนะครับเล็กมาจิกดีแท้เล็ก
เล็บดีครับเล็บดี
โอ้ ยืนงามครับนี่ครับ ความสูงเพิ่นหลายเพิ่นใดหลาย
36ครับ
136นะครับเนาะโอ
วัดตะโดนแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จักว่าสิสูงซ้ำใด
้ เอาบ่ได้วัดประจำนะครับแต่ว่า136นะครับบวกอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับเอาเดี๋ยวอยากให้ไอ้ไส้แล้วฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยเนี่ยฮะผู้เพิ่นเบิ่งช่องห้าเพิ่นมักน้ำครับผม
063
063ครับ
713
713ครับ
8163
8163ครับ
ครับผม
เอาพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาผู้กำลังหาคุ้ยเป็นตะเลี่ยงอีกแม่หนึงนะครับไว้ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ
ก็ดี
โอ้ยเบิ่งบาดกินหญ้าเพิ่นเนาะปากใหญ่กินหญ้าดีเนาะนี่ครับเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ
นาเขาดี
หน้าเขาก็เปิดดีครับ
ครับ
บ้านนี้ท้องเพิ่นมีลูกมีหยังจักตัวแล้วไอ้
ผมซื้อแม่ลูกมาเขาเลยถามแยกลูก
โอ้เห็น
ผมว่าท่านในหุ่นจักว่าท้องบ่ท้องบ่ท่านตรวจนะ
อ๋อบ่ท่านได้ตรวจท้องแต่ว่าแยกลูกไปแล้วเนาะครับเนาะลูกเพิ่นเป็น
ตรวจ ครับผมแยก ลูกภูครับลูก
ลูกผู้สายใดเพิ่นทับไว้บักปูไปที่ออกไปครับ
ของ อุทัยครับของ
โอ้
เสียอุ่นพนะโอ้อันของอันพุ่มกับอันนี้เพิ่นว่า
อ๋อ เอาผู้กำกับอเนกเนาะครับเนาะตัวกล้วยดอน
โต กล้วยดอนกล้วยดอนที่เพิ่น ทับมาน้ำกัน
เอา
พระเจ้าไปซื้อมาแต่อุทัย
ครับ
ครับผม
โอ้ลูกเพิ่นเป็นอ่างเราอุทัยเนาะครับเนาะบักดอนไปแล้วครับเหลือแตะแม่ครับนี่ครับเอาฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ
ครับผม กล้วยกับบ่แก่ดอกกล้วยลูกสามพันครับ
กล้วยลูกสามครับนี่ครับโอ้เป็นตะเลียงเป็นตะเลียงกล้วยดอนราคากับบ่ฟังนะครับเอาราคาอีกจักหน่อยนะครับผม
35,000ครับราคาตลาด
โอ้ยราคาตลาด35,000ต่อรองได้จักนิดจักหน่อยบ่
ได้อยู่ข้างบ่ไหล
ได้บ่หลายเนาะครับโอ้ย
อยากขาย ย้อนว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ย
เอาอยากขายผู้อยากขายก็อยากขายเอาช่วงนี้มันกำลังเป็นราคาอ้ายไส้เราสิหาเงินไปซื้อปุ๋ยใส่มันเอาฝากพี่น้องไว้น้ำนะครับผมสวัสดีครับ
ใส่มัน ครับผม
เอาครับเดี๋ยวเฮามาเบิงแม่ลูกเป็นตะเลียงอีก ตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยแม่คือดำดีแต่นอครับ เบิ้งลูกครับผมเดี๋ยวมาสอบถามอ้ายไส้แล้วครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยแม่มันคือเป็นตะเลียงเลยครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่ครับ
140ครับ
แม่140ครับพี่น้องครับผมบัดนี้ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้4 เดือนลูกเก้าเจริญครับ
มีลูกเก่าเจริญเป็นลูกตัวแม่อีกทีครับนี่
ลูกตัวเมีย
ป้าโถครับเดี๋ยวมาเบิ่งถ่ายน้ำกันครับ
แม่ขึ้นแค่นึงแล้วครับได้ยังบ่ครับครับ
โอ้ลูก น้อยๆอยู่ก็ยังขึ้นแล้วทีครับ
ครับผม
โอ้เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังครับนี่ครับแม่อ้างๆดีครับนี่ครับยืนกระเชิด140ครับนี่ครับเบิ่งลูกเป็นลูกของเก่าเจริญครับตัวเหลียงอุ้ยหุยแข้งขาก็ดีครับนี่ครับ โอ้เดี๋ยวมาฟังราคาน้ำอ้ายแล้วครับราคาหลายบันไดเนี่ยไอ้
ราคาเปิดไว้95,000ครับ
95,000ครับนี่ครับ โอ้
ต่อรองได้ครับ
เอาต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
ช่วยหยิบหยาอีกหน่อยครับ
ห้วยอยากอึดหญ้าแต่ก็ช่วงนี้กำลัง
ครับ
เข้าฝนครับหญ้ากำลังหลายท่านใดยังมองหาอยู่นะครับ โอ้ยควายนะครับเป็นตะออนซ่อนนะครับราคา95,000นะครับราคานี่เขาต่อรองกันได้อยู่หน่อยเนาะ
ต่อรองเลยครับ
เอามีตำหนิมีหยังบ่ครับ
บ่ครับบ่
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
หางนม บ่มีตำหนิหยังรับประกันตำหนิสำคัญครับ
หาง รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับราคานี่นะครับ เอาอ้ายไส้อยากให้ฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับ
089
089ครับ
715 1744 ห้อยมงคลชัยขอน
715ครับ 1744 ห้อยมงคลชัยขอนแก่นเฮานะครับเอาอยู่ไกลอยู่ไกลมีบริการเนาะครับเนาะ
ครับ100 โลส่งฟรี
เอา100 โลแป๊ดออปชั่นพิเศษด้วยครับเด้อ100 โลส่งฟรีนะครับเอาบ่มีตำหนิบ่มีทบมีถอนนะครับโอ้ยเบิ่งลูกนะครับเป็นตะสั่งให้ลูกกับหัวโมโมนะครับเขาเปิดเปิดลูก3 เดือนได้
ลูก4 เดือนลูก
ลูกโอ้ยลูก4 เดือนเก้าเจริญมาเป็นตะวันซ่อนแท้ครับพี่น้องเอ้ยเอาราคา95,000ครับผมฝากพี่ฝากน้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาไว้น้ำครับไอ้ไส้ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับเอาผู้ใดมักสายเงินอุทัยนะครับกล้วยผูเป็นตะเลียงอีกตัวหนึ่งครับ
เบิ่งไปเบิ่งทั้งโคก
มาถามไอ้ไส้แล้วก่อนครับราคาเพิ่นหลายปานใดไอ้ไส้หลายปานใดครับราคาครับ
ว่าไป35,000
35,000ครับผมเอาราคานี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับหลุดบ่ได้หลายมาเบิงหน้าเขาน้ำกันครับนี่ครับความสูงเพิ่นหลายปานใดไอ้ ครับผม เอาให้ห้อยเราเบิงให้ครับห้อยอ้วยเราเบิงบ่หลุด140ครับกล้วยตัวนี้ครับผม ครับผม140บวกครับเอา ครับ140บวกครับเบิ้งไทยน้ำกันครับโอ้ยืนงามครับยืนงาม โอ้เบิ้งไทยบักนาวตัดน้ำกันครับนี่ คุ้ยอึดหญ้าแต่ว่าทรงงามครับนี่ทรงสวย เบิ้งแข้งเบิ้งขาเล็บกะล่าดีครับเล็บจิกเล็บซักดีครับ โอ้ คุ้ยหนุ่มครับ อายุเพิ่นหลายปานใดเนี่ย ประมาณปีกว่าๆเนาะครับเนาะคุ้ยยังคุ้ยหน่อยอยู่ครับ โอกาสสูงหลายครับนี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับโอ้เอิกบักพร้าวใหญ่ยืนดีโอ้ขาคูเพิ่นงามครับนี่ครับ สำหรับท่านใด ยังหาคุ้ยเข่าคอกเข่าลักประจำฟาร์มนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจครับราคาบ่แห้ง ราคาอีกจักหน้อยนะครับผม ห้องราคาไปอีกจักหน้อยเนี่ยมันคือยังพ่อฟังเดี๋ยวราคาเฮา
คือเว้า ราคานี่ ราคาตลาด อยู่ใกล้ๆนี่เอาไปส่งพร้อมแต่ว่ารถบ่ได้หลาย
เอา ลดบ่ได้หลายนิดๆน้อยๆก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ มันบ่ได้ผ่านหลาย
ครับราคาอีกจักหน้อยดูครับ
ราคาอีกจักหน่อยก็ลดได้ก็สมมติใกล้ๆนี่ก็สิค่าน้ำมันนิดๆน้อยๆคันไกลก็เพิ่มราคาน้ำมัน
ครับ
30 โลส่งฟรี
ครับ30 โลส่งฟรี
30 โล
30 โลคือจังเสียค่ารถเอา
30 โลเพิ่มค่าน้ำมันให้
เอาพิจารณาน้ำกันเนาะ
ครับผม
35,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอามีโปรโมชั่นพร้อมนะครับ
คือราคามาตรฐานเลย
ครับเอาอยากฝากเบอร์ไว้จักหน่อยนะฮะพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เพิ่นอยากได้น้ำครับ
062
062ครับ
574
574ครับ
16 68
1668ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้โอ้ยยืนงามอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนน้ำครับผม เอาเบิ่งพิจารณาน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องราคานี่ หาบ่ได้อีกแล้วครับตลาด บ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งน้ำกันครับนี่ครับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลผ่านอุดรขอนแก่นมาเส้นมิตรภาพหลักนะครับแวะมาเบิ่งน้ำกันทุกวันพุธเนาะครับพ่อเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับครับผมขอบคุณครับ ครับแม่ลูกอีก โคมหนึ่งครับนี่ครับโอ้เป็นตะเลี่ยงครับนี่เดี๋ยวเรามาสอบถามราคาน้ำไอ้ไส้เราก่อนว่าราคาหลายบันไดครับสวัสดีครับไอ้ครับผม ไอ้แม่ลูกนี่ว่าหลายบันไดเนาะครับ
60,000ครับ
เอา60,000เนาะครับเนาะราคา60,000ไอ้ไส้มาได้ใส่ครับ
อยู่น้ำพองครับ
อยู่น้ำพองไก่ไก่เฮานี่เนาะครับเนาะโอ้คือเป็นตะเลี่ยงแท้ไอ้ราคานี่แหม โอ้แม่เพิ่นสายใดลูกออกมานี่เป็นลูกบักใดครับมีใบมีหลอดหยังบ่ให้
ใบหลอดบ่มีครับบอกตรงๆเลยครับว่ามันงามก็เลยซื้อมาซื้อ
อ๋อ โอ้ใบหลอดบ่มีแต่ว่าแข้งขามันคือดีแท้ลูกมันแหมครับมันเป็นตาสั่งแท้ แยกได้บ่นี่ไอ้ฮามีคนมักนำนี่
ได้ครับ
โอ้ลูกเพิ่นนี่ว่าหลายปานใดกันห้าแยกครับนี่ครับ
แยกก็ได้ครับ ลูก35แม่30,000ครับ
เอาโอ้ยราคานี่แหมครับเนาะผู้ซื้อก็เป็นตาซื้อครับ ผู้เอาเป็นตาเลี้ยงก็เอาไปเป็นตาเลี้ยงอยู่นี่ครับนี่โอ้ยราคานี่แหมครับ โอ
พ่อกับแม่บ่รู้ว่าสายใดครับฮู้แต่ว่ามันงามก็เลย
้ ลูกมันคือเป็นตาสั่งแท้ละอ้าย หางเงาหางใหญ่ๆซะเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่
ว่าลูกผู้นั้นผู้นี้ก็จักแม่นหรือบ่แม่น้
โอ ครับ
เบิ่งโตเลยครับ
เบื้องตนเบื้องตัวเอาเบื้องแข้งเบื้องขาครับนี่ครับ โอ้
สายตาถึงสุคนครับเบิ่งเอา
เอาโอ้ยเป็นตะเลี่ยงครับ
ว่าลูกผู้นั้นลูกผู้นี้มันคือตัวกัน
เอาเบื้องน้ำกันนะครับพี่หน้าน้ำกันแม่เพิ่นสูงหลายปานใดไอ้
130บวกอยู่ครับบ่ทันได้วัดครับ
ร้อย ก็สิประมาณ 130บวกๆอยู่นะครับเนาะเอาเบื้องพิจารณาน้ำกันครับ
ไปเลย ถ้าเทียว่าตัวนั้นตัวนี้มาฮอดบ่ถึงคือเว้าไว้มันคือตัวกันมา
ราคา ครับ มันคือตัวกันเนาะครับเนาะแต่ว่า130บวกได้อยู่ครับนี่ครับ
เน้นเบิ่งตัวจริงเลยครับ
เอาสำหรับท่านใดอยากได้นะครับหรือกำลังเบิงช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยากได้น้ำอายน้ำไส้เล่า
ว่าลูกนี่งามแห้งครับ
โอ้เบิ้งลูกอีกจักหน่อยนะครับโอ้คือหัวหมูดีแท้ไอ้โอ้เบิ้งหัวเพิ่นหัวหมูข้อใหญ่ๆนะครับท้ายตันดี
รับประกันว่าลูกนี่พอมีสายแน่นอนครับ
มีตำหนิมีหยังบ่ไอ้
บ่ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะตกถอนนมตอกนมติงบ่มีน้อยเนาะ เอาอยาก
แต่ว่ามันอยากถือแง่ครับช่วง
โอ้ยก็ยังว่าเป็นตะเลี่ยงครับนี่ครับกันราคานี่เอาอยากให้อ้ายใส่แล้วฝากเบอร์ไว้จักหน่อยอ้าย
080ครับ
080ครับ
008
008ครับ
4318
4318เอาท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามได้เด้อครับเด้อเบอร์นี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเอาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้ยความสูงเป็นตะอ่อนซ่อนครับแม่นี่140นะครับ ราคาเดี๋ยวเข้ามาสอบถามครับอ้ายไส้สวัสดีครับผม ราคาหลายปานใดนี่อ้ายตัวนี้
35,000คือกันครับ
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำเขามาคือดีแท้ฮะ
เขาดีครับแม่นั่งแม่นั่ง
โอ้เขาแม่งามครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งไทยน้ำกันครับแม่นางซ้ำ โอ้ แม่นางงามงามครับโอ้หางก็เป็นผู้พัวดีเนาะครับเนาะแข้งขาดีมีตำหนิมีหยังบ่ครับไอ้
คือจ้อยล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยจอย
ท่านเขาคล้องตกน้ำเลี้ยง
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่าตากับเขาแม่อุ้ย
ตำหนิคือตกน้ำเลี้ยง ลำพูดดีครับอันเลี้ยงอ้วนมานี่กล้วยตัวแสน
งามงามเลยครับตัวนี้ครับเอาบาดนี้เฮามาฟังราคานำกันครับผม
35,000ครับ
เอา บาดนี้ราคา35,000ครับสูง140พ่อแม่พี่น้องเอ้ยราคานี่เป็นตาเลี้ยงสำหรับผู้ใดมองหาคุ้ยเป็นตาเลี้ยงครับนี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาชัดเจนแข้งขาดีครับนี่ขาใหญ่แต่ว่าผิดอย่างเดียวคืออยากจอยจักหน่อยเนาะครับเนาะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเอาคุ้ยผู้เฒ่านะครับเพิ่นอยากขายแต่ว่าน้ำเลี้ยงบ่ถึงแต่ว่าความสูงนี่โอ้เป็นตาเลี้ยงครับ
เงา
แม่สาวครับนี่ครับแต่ว่าคันลูกเขาท้องแล้วโอ้เบิ่งบ่ได้เด้ครับนี่ความหนาเพิ่นนี่ครับเนาะเนื้อหนังดีครับผมเอาเดี๋ยวอยากให้ฝากเบอร์โทรไปจักหน่อยนะครับผม
ครับ063
063 ครับ
713
713
8163
8163เอา พิจารณานำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาตัวนี้เป็นตาเลี้ยงครับผมขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อโอ้ เอาครับ ตลาดกำลังสิไหวครับนี่ผู้ เพิ่นซื้อเพิ่นก็ แก่กลับบ้านผู้บ่ได้ขายก็แก่กลับบ้านด้วยกันนี่ครับผม โอ้เอาครับช่วงตลาดไหวๆมาเบิ่งนำกันครับโอ้ผู้นี้คือสิหมานเนาะครับนี่จนหมดแล้วครับนี่เจียงแล้วตัวนี้ โอ้บ่ได้งัวเมียเอาโอ้